ทำสัญญาไว้แล้วว่าผมขายเนี่ยถ้าเรื่องหลุดออกไปแก๊งอื่นรู้มาติดต่อผมผมตีคุณนะผมไปพูดทุกแก๊งแล้วผมพูดไปแล้ว
อืม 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 อ่า อ๋อ
แล้วผมก็เลยอยากรู้ว่า
คือมึงอยากรู้ว่ามาจากใคร
ใช่ถ้ามาจากแก๊งไหนผมก็จะซัดแก๊งนั้น
อืม
ใช่แล้วผมก็จะเอาสกรูจากมันคืนด้วย
อืม
ต่อโอ้โห
ถ้าอ้วนไม่อยากมีปัญหาถ้าเกิดเวลาคนมาขอซื้ออ้วนโยนมานี่เลยครับ
เพราะเนี่ยโยนผมเจอพี่ผมก็บอกพี่ติดต่อไปเลยพี่ติดต่อไปเลยเพราะผมไม่ได้ขายอยู่แล้วเนี่ย
อืม อืม
ผมไม่ได้เดือดร้อนถ้าผมขายผมแค่ผมเดือดร้อน
อะไรอ่ะ
เหนื่อยพี่โคตรเหนื่อยเลยวันนี้เคลียร์แบบ วันนี้มีวันนี้
แล้วพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้นี่พรุ่งนี้เหนื่อยกว่าแน่กูบอกให้นี่
ใช่ วันนี้เคลียร์เรื่องปัญหาคู่รักภายในแก๊ง
ทำไมอ่ะ
ไอสัตว์นึกว่าอ้วนอ้วนอ้วนชอดไอ้เหี้ย
อ้วนช็อตเหรอ
ไอสัตว์ว่าอ้วนอ้วนอ้อยอ้วนชอดไอ้เหี้ยแม่งสอง
<laughs> ทำไมมีอะไรอ่ะ
จ้าอ้วนชอดจ้าอ้วนชอด
คู่สี่คน
ใครวะ
ไอยูมิไอ
อ่ายูมิกับชาล
ยูมิไอชาลีไอ
ี
เผาไอเนอร์
พาวเนอร์ทำไมพาวเนอร์ทำไมอ่ะ
ไอสัตว์ทะเลาะกันไปเรื่อย
เอาทะเลาะกันไปเรื่อย
ไม่มีเวลาให้ไอ้เหี้ยโอ้ยไอสัตว์ ปวดหัว อ้วนอ้อยอ้วนชอดเป็นไงล่ะ
อืมแต่ไอเบอร์ที่มึงให้มาพอกูทักไปมันเหมือนจะไม่ซื้อนะ
ใช่เหรอพี่
เออกูดูทรงเขาอยากซื้อมึงมั้งกูดูทรงละ
ผมอยากรู้ว่ามันอะ
บินฮันโซมาหาที่มึง
เออกูรู้อืม
แต่ พี่สืบให้ผมได้ปะ
ว่า
พี่สืบให้ผมทีว่า มันไปเอาข่าวว่าผมขายสกูมาจากไหน
กากินังไง มึงขายแก๊งเดียวนี่ถูกปะล่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยว
หรือว่ามึงขายหลายแก๊ง
ไม่ผมขายให้กับกินัง
เออแต่สิ่งหนึ่งอ่ะพี่มองว่า
โอเค
เรื่องเนี้ยมันก็รู้แค่มึงกูกากินังนะถูกไหม
เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีเวสลี่ปะวะ
มึงขายไปที่ไปเหรอ
จำไม่ได้ว่าผมเคยขายไหม
อืมแต่ถ้าเกิดขายช่วงนั้นนะไม่เป็นไร
แต่ผมต้องไล่เช็ค โอ้ยผมขายแต่ช่วงนู่นน่ะตีกับพี่นู่นน่ะ
เพราะ เออช่วงแรกๆอ่ะเออเข้าใจอยู่วันนั้นนะเราคุยกันได้
ใช่ นั้นอย่างเดียวขายช่วงนั้นอย่างเดียว
ไอ้แวน
จากนั้นผมก็ไม่ได้ขายแล้วเพราะผมไม่ได้งัดแล้ว
อืม ให้สืบว่าอะไรอ่ะให้สืบว่ามันเอาข่าวมาจากไหนอ๋อ
พี่สืบได้ปะ
สืบได้เดี๋ยวคุยได้กูคุยได้อยู่แล้วมันก็รู้แต่กูต้องรู้ก่อนนะว่าเป็นใครแต่กูมีเบอร์แล้วคุยง่าย
พี่ลองทักไปด้วยว่าตอนนี้มันอยู่นี่ไหมมันอยู่ในเมืองไหม
ได้ได้ได้
พี่มานี่เลยเดี๋ยวเค้นมันเลยนะเดี๋ยวพี่กับผมเค้นแม่งเลย ว่าถ้าเกิดเอาข่าวมาคือเดี๋ยวแก๊งนั้นก็คือเดี๋ยวผมตีเลย
เฮ้ยเวอร์ มึงจะไปตีเขาทำไมเขาแค่ซื้อของน้อง
ไม่ใช่ผมทำสัญญาไว้แล้วว่าผมขายเนี่ยถ้าเรื่องหลุดออกไปแก๊งอื่นรู้มาติดต่อผมผมตีคุณนะผมไปพูดทุกแก๊งแล้วผมพูดไปแล้ว
อืม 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 อ่า อ๋อ
แล้วผมก็เลยอยากรู้ว่า
คือมึงอยากรู้ว่ามาจากใคร
ใช่ถ้ามาจากแก๊งไหนผมก็จะซัดแก๊งนั้น
อืม
ใช่แล้วผมก็จะเอาสกรูจากมันคืนด้วย
อืม
เอาปืนหายไม่พอเอาสกรูคืนด้วยเหรอ
อืมอืม โหดไว้เฮีย
ผมเคยทำสัญญา
เอามาหิดไปปะวะ
แม่งโคตรเลือดนักเย็ดเลยอะ
ไปแล้วเคยทำสัญญาไปแล้ว ไม่ใช่
เอาเลือดนักสู้เลือดนัก
นักสู้
เออโพลีกอนนะไม่ให้มันแหลกอะแค่นั้นเอง
ก็เลยว่าบอกแต่คุยกับเว็บว่าเอาออกแล้วก็เดี๋ยวฟอนต์ไอแฮปอ่ะมันไม่ชัด มันแบบมันไม่ชัดเลยอ่ะ มันแบบมัน
ด้านหน้าใช่ไหม
ด้านหน้าด้านหลังหมดไม่ชัดของผู้หญิงผู้ชายไม่ชัดเลย ก็เลยเดี๋ยวให้เวทแก้ให้อีกไม่รู้จะแก้ได้ไหม
ต้องเสียเงินเพิ่มอีกแล้วดิ
แล้วก็ เรื่องเสียเงินซีเรียสหรอกแต่ขอให้ชัดก็พอให้มันโอเคให้มันสวยอ่ะ
เอ
ขอบคุณ 50 ดาวคร
สุลต่านสุลต่านสุลต่านัสุลต่านแห่งวอซิตี้
บมนันชัย
โอ้ยสัตว์แก้ทีก็200 บาท300จะจ่ายไปเถอะ
เย็ดโดเป็นไง แค่200 300อ่ะแต่ 200 300 สลับ
เงินไอแฮปเงินไอแฮปไม่ใช่เงินผม
อ๋อ โอเค <laughs> ก็จะบอกเลยว่าเงิน200 300นี่พี่กินข้าวได้หลายมื้อนะ <laughs>
หยอกหยอกเงินผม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  ผมจ่ายเองนี่แหละ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเงินสปอนไอแฮป
เฮียถ้วยคาวคิงกูนึกว่าถ้วยพรีเมียร์ลีกไอ้สัส
เอ้ยแต่ไม่สวยจริง
คือภาพจริงหรือว่าอะไรแบบภาพหรือว่าของจริงวะพี่
เหมือนเป็น
ถ้วย OC ป่ะถ้วย OC ป่ะหรือว่าไม่
ถ้วย OC ป่ะเอ้ยอ๋อเหมือนเขาแต่กูพิมพ์แล้วเหมือนว่าจะเอามาตั้งในเมืองนะ
เขาเขียนว่าตั้งในเมืองอ่ะ
ใช่เขาเขียนว่าตั้งใน
ใช่
เฮ้ยเราไม่คิด
เมืองแต่ประเด็นคือมันคือถ้วยพรีเมียร์ลีกเลยนะเว้ย
ทำถ้วย OC มั้งเหรอ
ถ้วยบอล
ไม่เขา
ถ้วย OC มันมีแต่ไม่รู้ว่ามันมาได้ไหมนึกออกไหม
พรีเมียร์ลีกอะ
น่าจะช่วยไว้อยู่ไว้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วมั้ง
อ้าว
ไปซะไป
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เอ้านี่สร้างชื่อเสียงให้เมืองนะเนี่ยทำไมพูดใจเฮี้ยอย่างเงี้ยแต่โดนลงเงินเดือนปะ
เออ แมวหน้า
เอาไปก่อนเลยหมัดหนึ่งเอาไปก่อน
แมวหน้าเปมน้องมันก็ไม่รู้เรื่องเออ
เอ้านี่สร้างชื่อเสียงให้เมืองนะเนี่ยเบลทำไมเบลพูดอย่างเงี้ย นี่ฟ้องก๊อฟแล้วเนี่ยฟ้องก๊อฟโดนหักเงินเดือนเลยนะ
พี่บิน เมื่อเช้าผมไก่รอดไป
ไปไหนไปบนเหรอ
ปล้นมา3 คันโอ้โหเหี้ยเกือบแสน
ธรรมดาน้อง
ถ้าเขาหักเงินเดือนผมอะหักไอ้คนที่มันไม่อยู่เวรเดี๋ยวา
ใครอะสวิตตี้อะ
วิตตี้
ผมอยู่ถึงเช้าทุกวันผมไม่อยากพูดว่ะ
สวิตตี้อีกแล้วเหรอ
พี่
มันกลับมา
พอพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าผมอคติ
บินรู้ป่ ว่าเมื่อ
เป็นเหมือนเดิมแล้วเหรอ
เช้าที่หาคืออะไร ผมปล้นมาคันหนึ่งไอ้เฮียนะโพสทวิต
อ่า
มึงเอาเถอะไอ้โจงกระจอกในรถกูมีปลาหมึก20 ตัวผมงัดไปปุ๊บไอสัตว์เต็มรถเลยแซลมอน 30ปลาหมึก80สงสัยแม่งจะจำสลับช่อง
อ่า <laughs>
ผมแม่งนั่งขำเลยอะไอ้เหี้ย
อ้วมกูบอกแล้วโคตรตกปลา
ไม่แต่มันถ้วยลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกโดนฟ้องมาชิบหายนะมึงกูให้ถ้วยที่พี่แบงค์ลงอะ
มันก็ไม่เหมือนนะ
มันเป็นทรงปะหรือทรงถ้วยอะ
มันแค่ทรงอ่ะทรงข้างบนอะเหมือนนะข้างล่างไม่ใช่
ไม่ใช่กระเฮียแล้วเพื่อนใช่เลยอะถ้วยพรีเมียร์ลีกเพื่อน
เนาะ
เออถ้วยบอลพรีเมียร์ลีก
แต่ถ้วยเนี่ยถ้วยในเมืองเราขอไปนานแล้วนะไม่ได้แล้วทีเนี่ย
ฮัลโหลครับ
เศร้าอ่ะ
ก็ที่พี่แฝกบอกว่า ว่าทำให้อันนี้หรือเปล่าไม่รู้ถูกใจหรือเปล่าปะเขาเคยพูดอยู่นะพี่
ขอบคุณ75 ดาวครับประเมศ
ตอนประชุมเรื่องเสื้อล่าสุดที่สภา
ยังไงนะ
ก็เหมือน
เรื่อยๆครับวันนี้เรื่อย
จะให้เป็นของปะใช่ปะจะให้เป็น
พี่เฉินครับไม่พี่เฉินเขาบอกว่าเมื่อไหร่มันจะมีป้ายแบบที่เป็นแชมป์อะไรอย่างเงี้ยเออ
ๆเออใช่
ป้ายไวนิวนะ
แล้วเขาบอกว่าอาจจะเป็นอย่างอื่นแทนแต่ไม่รู้ถูกใจหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเขาพูดอยู่
อืมอืมอืม
เราจะไปเคลียร์ตำรวจไหมหรือว่าปล่อยซึม
ไม่ต้องเคลียร์หรอกเขาไม่ได้อะไรเราก็ไม่ต้องไปอะไรเราขอโทษไปแล้วไงถูกปะล่ะ
ถ้าเป็นอย่างอื่นกูคิดว่าน่าเป็นถ้วยอันนี้แหละถ้วยแชมป์แหละว่า
อืมแต่อยากให้มีถ้วย OC เหมือนกันนะ
น่าจะแพงนะผมว่า
แพงทำถ้วยแพงถ้าทำถ้วยเขามาทำถ้วยดีๆอ่ะแพง
แต่ถ้ายาหม่องตาถ้วยทองก็ไม่เท่าไหร่
อะไรไปไปทำไป ไปทำงานไป
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่ไปเฝ้าเชฟหรอ
เออเบลหน้ากากดำของที่แรกฮาโลวีนคือหน้ากากอะไรอ่ะเห็นยังอ่ะ
โคตรกี่เลย เห็นแล้วค่ะไอเบลใส่ให้ดูอยู่
โคตรก่ำเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกให้
เบลใส่ให้ดูหน่อยดิเบลใส่ให้ดูหน่อย
ใช้
ไม่
ดิ
ออกงานใช้ออกงานได้ใช้ออกงานได้ออกงาน
เอาฮิวเลย
ใช้ออกงานได้
ได้
ฮิวเลยเบลขอโทษขอโทษขอโทษ
เบลใส่ ให้ดูหน่อย
เป็นเหมือนนั่นน่ะ The Mask แต่ตัว The Mask สีเขียวๆแต่มันดำเมี่ยมเลย
อ๋อไอ้นี่ดิไอ้หน้ากากฟอนต์แมนของ Squid Game
มึงเคยดูหน้ากากเทวดา ปะ
เออ
ฮิวเลยฮิ
หน้ากากฟอนต์แมน
The Mask อะ
วเลย
The Mask อะ
Squid Game มาดิ
ขอโทษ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 
หน้ากากฟอนต์แมน Squid Game ใช่ปะ
เออประมาณนั้น
เบลใส่ให้ดูได้ป่ะมันสวยป่ะในเกมอ่ะในเมืองอ่ะ
502 กือจัดเนี่ย
หน้ากากโจรอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ไม่พี่รู้ป่ะพี่บิน
ไม่เท่าไหร่
เบล 502ฮิวเลย
ผมเพิ่งสั่ งหน้ากากไอฟอนต์แมนเนี้ย OC มาผมกะใส่เปิด stream แล้วผมก็สั่งหน้ากากพิเศษมาสำหรับพี่ด้วย
เยนโด เฮ้ย
เวลาผมเจอพี่ผมจะใส่หน้ากากนั้น
เอ้ยไม่เอาหน้าน้อง
เดี๋ยวพี่รอดู
หน้ากากหีเหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
ปามันกีบเลยเฮีย
ฮะ
มันไม่ตอบไหวอ้วนว่ามันไม่อยู่
ไม่ใช่ ผมโทรไปแล้วมันอยู่มันตกปลาอยู่
ใช่เหรอ
เบลฮิวหน่อย502
อยู่แล้ว
ไม่ได้ เลือดยังลดอยู่เลยเนี่ย
หรือใส่ยศ
โอ้ เดี๋ยวหัววันที่วันนี้วุ่นวายจัดอะวันเนี้ย
แล้วเมื่อไหร่อะเมื่อไหร่จะโกอะมึงอะ
เอาโกแล้วไง2 วัน
โอ้ยเฮียโกวันละ2-3 ชั่วโมงเขาไม่เรียกโกหรอกน้องงั้นอะ
เออเดี๋ยวโกใกล้ใกล้นี่ไงก็อย่างน้อย
คนดูเขาอยากแบบดูอ้วน OVER แบบ12 ชั่วโมงบวกอะไรเงี้ย
พรุ่งนี้ว่าไงครับพรุ่งนี้ยังไงครับไหนไหนขอสัมภาษณ์หน่อยครับพรุ่งนี้ยังไงครับมีความมั่นใจขนาดไหน
เอ้ย
เฮ้ยแต่กูทำถามคนอื่นเขามานะเขาให้ BC หมดเลยนะเว้ยมึงรู้ปะ
100 เปอร์ มาพี่ เฮ้ยดีแล้วดีแล้วดีแล้วเวลาแพ้จะได้ไม่อายมาก
แต่เขาแต่มุมมองมุมกูก็มองว่า BC ก็ตึงแต่พวกมึงก็ตึงเหมือนกันเว้ยกูเลยคิดว่ามันน่าจะสนุกพวกเนี้ย
ตึงเขาตึงเขาตึง BC แม่งคือประมาทไม่ได้เลยพี่
อืม
อะไรที่ผมเสนอให้เมื่อคืนเป็นไงบ้าง
เออเนี่ยวันนี้อากาศจะคุยมาเคลียร์อันนี้ยังไม่ได้คุยเลยเนี่ย
ประกาศอะไรวะ
น้องๆก็ซ้อมกันอยู่ก็ยังไม่ได้ซ้อมเลยโอ้วันนี้ผมพูดทั้งวันเลยวันเนี้ย
ด่านอะไรด่านชายหาดปะ
ชายหาด
ไม่รู้เลยด่าน
ด่านเดียวกันรอบสองอะ แต่เสียดายถ้าเกิดมีด่านน้ำอะกูบอกให้นะยัดแม่แบบด่านเฮี้ยนั่นน่ะไอสัตว์ด่านล้มยักษ์อะของจริงอะ
เออด่านนั่นคือเฮี้ยสุดแล้ว
ด่านน้ำไม่มีหรอด่านใน
เออ ไม่น้ำด่านน้ำไม่มีใช่มีแค่สามด่านมีแซนดี้มีทะเลแล้ว
โอ้ยันแม่ด่านเฮียสัตว์
แสดงว่าด่านน้ำนี่น่าจะไว้โปรลีกปะ
ก็มีสนามบิน ใช่ใช่
แล้วก็สนามไม้ด่านหนึ่งอะโคตรเฮียเลย
สนามไม้เล่นยากจริง
เออสนามม้า
สนามไม้เล่นยากจริงเว้ยใช่มันเสีย timing เว้ย
มันเสีย timing เว้ยมันเสีย timing เฉยๆ แต่พลิกโผเฉยเลยกากินังกันวายวายเนี่ยพลิกเฉยเลย
แต่ก็เกือบ
ตกลงใครชนะ
ไม่พลิกกากินังชนะแต้มหนึ่ง
กากินัง แต้มหนึ่ง
เอาสรุปกากินังชนะเหรอ
แต้มหนึ่ง
ใช่ครับชนะแต้มหนึ่ง
โอ้ยเย็ดเครียดแสดงว่ากากินังก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เขานิ่งกว่าป่ะผมว่า
ไม่กูมองว่าจังหวะไฟท์กากินังทำได้ดีกว่าแวมไวแวมไวเหมือนตอนลีกเลยเว้ย
จังหวะ ไฟชนะเว้ยมันไฟชนะเว้ยเอาจริงๆเลย
เหมือนตอนลีกเลยเว้ยพอแวมไวโดนก่อนอะลวน เหมือนอารมณ์แบบว่าแบบแผนไม่เป็นแบบที่เขาตามวางไว้อะนึกออกปะเขาเลยคิดเหมือนอารมณ์แบบ
ปัญหาคือ ใช่ มันโดนก่อนด้วยแล้วก็บวกกับว่า
แก้ไม่ถูกอะเออ
ไฟสู้ไม่ได้ด้วยถ้าพูดตรงๆไฟสู้ไม่ได้วันเนี้ย
ไซยาไนท์เจอบีจีไซยาไนท์นำหนึ่งแมตช์แล้วปะ
1-0 แล้วเออโหนำเยอะด้วย
ก็ นำครึ่งแรกไง
ถ้าบีจีจะชนะต้องชนะ30-0อะ
โอ้
บีจีหม่งแล้วมึงเห็นปะดูดิบีจีหม่งธงแล้ว11 คนอะ
บีจีคนเอ้ยเชียร์ชื่อหานั่นลูกน้องอายนะพี่ <laughs> ลงแข่งด้วย
โอ้แต่ไซยาไนท์ก็ตึงนะไซยาไนท์นี่ไม่ธรรมดานะ
ตึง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 
ไม่ธรรมดาเห็นถึงว่าไม่อยู่ในเมืองเฮียมาเจอไปเจอซ้อมในอีทีโอ้โหไอ้เฮียกูว่าแล้วทำไมไม่เจอในเมืองไอ้เฮีย
ในเมืองเขาก็อยู่อ้วนแต่แค่อ้วนไม่รู้เฉยๆว่าเขาไปไหน
เหมือนไม่แต่คือไอไม่เจอผมคือแบบเหมือนไม่เจอเขาแบบจริงจังอ่ะ
ใช่ไม่แต่เขาอยู่ตลอดนะคือถามว่าเขาไปซ้อมไหมเขาไปซ้อมตลอดเหมือนกันแต่เขาก็อยู่ในเมืองตลอดเหมือนกัน
อืม ไอ้สุดสุดสุด โอ้น้ำแล้วเลยนะนี่ผมก็กินเต็มผมลงไซไนไป200,000
ออโต้โดนฆ่ารัวๆเลยเหรอ ออโต้ไม่ได้เล่นไง
คนลงแบดกายไปเยอะอยู่นะ
คิดแต่
สวนครับใช้คำว่าสายสวนด้วย
ชาวสวนไงกะกินค่าน้ำไง
ถ้าลงตามแบบปกติมัน แค่ลงไปแล้วถอนก็ไม่ได้เสียแล้วอ่ะ
เชื่อแต่อย่างนี้ใครลงกากินังไว้รวยเลยดิ
ใช่รวยจัด
อะไรลงไป 50,000ได้300,000มั้ง
เจ็ดเคเพราะว่าผมไปดูล่าสุด เปอร์เซ็นต์ของอย่ามาเหยียบมาประมาณ80กว่าที่จะแบบจะชนะ
เยอะ
เปอร์เซ็นต์เยอะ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 
เยอะมากอะ แล้วโอ้โหเหี้ยพลิกอย่างนี้แม่
เปิดกล้องหนูปะ
มันเรียกว่าอะไรมัน
งคนลงกากินังรวยเลยอะ
ไม่ได้แปลไม่ได้แปล
เรียกว่าอะไรมันมีดีกรีเรื่องของรอบที่แล้วด้วยแล้วก็บวกกับ
มา หนูเป็นเชื้อรา
ไม่ใช่ได้เลยเหรอ
ข้อผิดพลาดที่เขาคิดว่าน่าจะแก้ได้อะเข้าใจป่ะอ้วน
เหมือนเชื้อราเลย
แต่กลายเป็นว่า
แล้วแบบทุกคนก็รู้ว่าอย่ามาเหยียบเขาไปทางนั้นแล้วอ่ะไปทางอีสปอร์ตเต็มที่แล้วคิดว่าน่าจะยัง
เหมือนเดิม ใช่
รักหนูไหม
ไงก็ชนะ
ใช่แต่กลายเป็นว่า
เหี้ยพลิกจัดพลิกจัด
รักหนูไหมคะ
ข้อเสียเขาก็คือ
พลิกจัด
จุ๊บมั่ว
แก้ไม่ได้เหมือนเดิม
จุ๊บมั่ว
อย่างนี้ดูไว้ชุดสองก็มีสิทธิ์เจออย่ามาแหยมมาเด
มี
เจอได้ไงเจอคู่ระหว่าง OVER กับ BC ไม่ใช่เหรอ
ไปอยู่ในห้องแม่ดีกว่าไป
ฮะ
เจอคู่ระหว่าง OVER BC
ขนมร้อยแก้วมาเลี้ยง
ใช่เหรอ
ครับไปดูครับไปดูตารางดีๆดูสายแข่ง
ไม่
หนูอย่ากระโดดลงไปเด้อ
ได้ดูแบบจริงจังเลย
กางเกงใหม่ลงพี่
เก่งอะไรอ่ะ
แก้ลายแก้ลายแก้ลาย
เก่งใคร
เกงเราไงสีดำอ่ะ
อ๋อ เชื่อในแก๊งแล้วกูก็เชื่อในเกื้อน
ในเพื่อนในเพื่อน
อ๋อ กูออกเดินทางแบบไอ้หน้าหีโรเจอร์ ชอบว่ะเพลงมึงฟังแล้วแม่งมันดิ กูปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่ากูจะไม่ปล้น1 อาทิตย์ วันนี้กำลังจะผ่านวันที่2แล้วครับโธ่
ทำได้ด้วยเหรอ พอทราบ
แต่ถ้าไอช็อตรีเมืองอ่ะพี่ถ้าไม่พาวนะโดนแน่
ว่า อะไรนะ
<laughs> หมดคันชัวร์
รอเฮียอะไรไอ้สัตว์
หมดคัน
ทำไมโดนพาวอ่ะโดนพาวอีกแล้วเหรอ
ไม่แต่มันรถมันล็อกไว้เพราะกูจะไปงัดคาที่ขาย
ไม่ เขาพาวอยู่แล้วไง
อ๋อ
ปลาเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์
อ๋อล็อกไว้ไม่ผิดนี่
คือผมว่าผมไหวเว้ยเคยทำมาแล้ว
ไม่ผิดไม่ผิด เออแป๊บเดียวอ่ะ500 โลกูทำ3 นาทีอ่ะ
อืม
แล้วกูงัด ที่กูงัดไมโลอ่ะ ก่อนประเทศรี5 นาทีกูงัดหมด500 โลอ่ะแล้วกูมีเวลาเหลือที่จะขับไปที่แลนด์เอนี่ด้วยที่เบิกรถอ่ะ ถ้ากูจะเอาอ่ะกูเอาหมดอยู่แล้วกูของจริงอยู่แล้วเรื่องงัดอ่ะ แต่พอก่อนสงสารคนเขาให้เขาฟังมันบ้าง
ไม่ใช่แต่สงสารจริงนะพี่วันนี้ผมทำผมยังรู้สึกสงสารเลย
มันเยอะเว้ยคือจะพอเราปล้นมันเราอะชอบเพราะเงินมัน
ฮัลโหลครับ
อืม
เยอะแต่พอมึงลองมองเป็นแบบเราพี่จะชอบมองในมุมเขาไง
มาไหนโอเคครับ
ใช่
ว่าแบบทำมาตั้งนานแล้วมันศูนย์นะ
ผมทำผมเอาแค่3 คันนะผมพอก่อนเลยหยุดเลยอะ
อืม
แต่สงสารคนนะ
ไม่
ตอนที่ปล้น
สงสาร
หรอกเว้ยที่
พี่ก็ปล้นแบบสองคันเลิกสองคันเลิกเหมือนกัน
อืม
อ้วนคิดแบบนั้นนะเพราะว่าอ้วนเป็นคนฟาร์มเหมือนกันเว้ยมันเลยคิดแบบนั้นเออ
ใช่ใช่ ผมนึกถึงเวลาที่ผมโดนมั่งอะ มันรู้สึกยังไงไง
ก็เหมือนที่ผมเลือกที่จะไม่ปล้นก็เพราะว่าแค่สงสารเฉยๆอะแบบเราเคยโดนอะแล้วเราถ้าเราไปทำเราเคยโดนอะมัน
ใช่ใช่
fail เว้ย แต่อย่างไอ้บินเนี่ยมันเข้าใจได้ ถ้าพูดตรงๆก็ content เว้ยแค่นั้นเองที่ปล้นอะ
อืม
กับ passion คือ passion ช่วงนี้มันหนักหน่อยก็เลยแบบโดนหนักๆหน่อยแค่นั้นเอง
กูปล้น3 วัน2 ล้านนะมึงว่าไงอะ
อืมก็ passion มึงไง
กูรู้สึกว่ามันหนักเกินไงพี่เลยพอ
ถอนกันละงม
มึงถามไอ้เข็มทิศในช่วงนั้นอะ ช่วงที่ยังไม่ย้ายที่ล่าสัตว์อะกูบอกเลยแม่วันหนึ่งอะมึงคิดดูอะกูมีหนังกวางดองในตู้เกือบ2,000อะอ้วน
เอาง่ายๆแก๊งตัวเองยังขายไม่ได้อ่ะ <laughs> ไม่ให้ขายไล่ไปก่อนไม่ให้ขาย
เออราคามันจะราคามันตกแล้วคนไม่มา
พี่เฟรมได้กระเป๋าอะไรครับ
502ครับ ใช่ไหมครับ
ช่วงเวลานี้พีคทำประเทศเรานี่มีอะไรทำบ้างวะช่วงเวลาเนี้ย แต่จริงๆคนทำงานเขาก็มีทางเขามีอะไรทำกันเยอะแยะนะ
จริงก็มีนะ อืม
ถ้าพูดกันตรงๆอ่ะ เราเหรอยืนกึ่มอยู่ในเฮียเฮ้ยไอ้มดไอ้วันจบข่าวว่าพี่ดีกว่าปะ
ไอเดี๋ยวพี่ไอ้นั่นจะมานี่คนถือไอ้ที่เรื่องสกูอะ
ใช่เหรอ
ใช่ผมบอกให้มันมานี่
โอเครู้เรื่องแล้วไอ้เฮียตัวไหนเขาถอดยางรถกูวะสันดานจริงไอ้สัตว์เอ้ยเข็มทิศมึงเรียกช่างดิ
เธออยู่ก่อนนะเผื่อไป
ไอ้เข็มทิศเรียกช่างหน่อยดิ มันจะมาเหรอ
เรื่องแล้ว
ใช่ใช่ปล่อยเขามา
เดี๋ยวคุยแม่งเลยพี่ขอฟังหน่อย พี่จะไม่พูดเลยนะ
ได้ได้พี่
พี่นอนแอบนั่งรถดิ
มึง ไปเอายางมาด้วยมึงไปเอายางมาด้วย
ฮัลโหลครับ โอเคครับ ผมจำไม่ได้ว่าผมเคยไปพูดกับมันหรือเปล่าตอนนู้นแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่เพราะว่าตอนนั้นกาเซียสน่าจะยังไม่ขนาดนี้
อืม อันนี้แก๊งกาเซียเหรอ
ใช่พี่แก๊งกาเซียส GC อ่ะ
อืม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 
ถ้าผมจำเหมือนผมไม่เคยติดต่อหรือว่า
ถ้าอ้วนไม่อยากมีปัญหาถ้าเกิดเวลาคนมาขอซื้ออ้วนโยนมานี่เลยครับ
เพราะเนี่ยโยนผมเจอพี่ผมก็บอกพี่ติดต่อไปเลยพี่ติดต่อไปเลยเพราะผมไม่ได้ขายอยู่แล้วเนี่ย
อืม อืม
ผมไม่ได้เดือดร้อนถ้าผมขายผมแค่ผมเดือดร้อน
แต่จะไม่ผิดอ้วนน่าจะขายไปแค่ตอนนั้นตอนเดียวนะที่
อืม มันขายแค่กากินัง
แค่
ตีกันเสร็จ
ตอนนั้นแหละเพราะตอนนั้นมันหมดไงกูเลยเข้าใจได้
กากินัง เพิ่งตีกันเสร็จแล้วคือผมหมดจนไม่เหลือแล้วเขามาขอซื้อผมก็เลยขอขายได้ผมก็เลยขายไปก่อน
เออ แต่ขายถูกไปนิดนึงพี่ว่า
ขายถูกจริง
คุณคิดว่าไงไซยาไนท์กด 24-0 ตอนนี้
ขายถูกจริง
โอ้ เลิกปิดกูปิดไปละ กูว่ากูปิดไปละไม่ต้องดูละไอ้เหี้ย
รอดูพรุ่งนี้เนี่ยคู่สุดท้ายเว้ยพรุ่งนี้มัน
เดี๋ยวกูเอาง่ายๆอ่ะกูไม่กดดันพวกมึงนะแต่เดี๋ยวกูลงมึงล้านหนึ่ง
โหอย่าเลยพี่ แถวบ้านเลยกดดัน
ทรงนี้ 30ไอจอน30-0ว่ะทรงนี้
เงียบๆดีสัตว์ คนเสียเครียดไอ้เหี้ย
30-0นะเพื่อนทรงนี้
นี่ไว้เพื่อนมึงยังมี AC คืนนี้อยู่ไอ้จอน
จอน
เว้ยเหี้ย
มึงยังมี AC กูบอกแล้วให้เล่นบาสอ่ะกูไม่เชื่อกูเฮ้ยไอ้อ้วนน่าสนใจนะกูบอกให้ไปแทงบาสอ่ะไปแทงบาสที่แดน
ต้องคุยกับพี่เรื่องการพนันอ่ะไอ้เหี้ยเข้าบ้านดีกว่า
ใช่ครับ
ฟ้าเออพี่ไปนั่งพี่ทองไอ้ไมอามี่ฮีทไปเมื่อคืนใช่ป่ะกับเลเกอร์มันชนะสองคู่แต่เลเกอร์มันต่อ9แต้มแต่มันชนะแค่2แต้มพี่เลยเสียเลเกอร์
กูเหรียญนี้ครับกูเหรียญแดงครับ
แต่ได้ฮีทก็เท่ากับพี่ขาดทุน1,000พี่เลยมองว่าพี่แบบเราพี่เล่นแล้วพี่ไปดู
อืม
เลขอะไรครับ
อ่ะพี่ว่ามันสนุกเว้ยอยากให้ลองดูแบบลงขำๆกันนะ50,000อะไรเงี้ย
แต่ ผมชอบดูบาสอยู่นะ
บาสมัน
เออ
ลงทีละ quarter นี่ใช่ปะ
ไม่ใช่เพื่อนมันลงหมดเลยอันนี้มันไม่ให้เล่นทีละ quarter เออมัน
หมดมันหมดเลยหมดเลย
อ๋อแบบว่าสกอร์รวมเลยเหรอ
เล่น คือมันจะต่อแบบว่าสมมุติว่าเลเกอร์9จุดลบ9.5กับไมอามี่ฮีทก็คือเลเกอร์ต่อ
ใช่
9.5 แต้มถ้าจะชนะถ้าจะได้ตังค์คือเลเกอร์ต้องนำไมอามี่ฮีท9.5
อ่าอ่า
แต้มอะถึงจะได้แดง10 แต้มอ่ะเออ
หรือ10 แต้มนำ10 แต้ม
10 แต้ม
ประมาณนี้แต่บาสอะมันต่อกันไม่เยอะเว้ยมันต่อกัน2แต้ม3แต้มเงี้ยนึกออกปะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่แล้วบาสมันอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
นอกจากแบบ เออ
บาสมันแต้มมันนี่อยู่แล้ว
กูเลยว่าแม่งแล้วพอไปดูกูว่าแม่งสนุกเว้ยพอแทงแล้วไปดูอ่ะมันกูว่ามันสนุกมากอ่ะ
อ่ะพี่ดูอยู่แล้วปกติดูอยู่แล้วปะ
ใช่พี่ดูอยู่แล้วพี่เชียร์เลเกอร์ไง
ถ้าถ้าง่ายมัน
อันนี้
อืม
ใช่ปะเนี่ย
จอนนี่
สวัสดีครับ
ข้างในบ้านเลยครับ
อ๋อนึกว่ามานึกว่าแกง
ดีค่ะ
อ๋อจ่าย
กาเซียส
นู่นจอนนี่อยู่นู่นครับจอนนี่อยู่นู่นครับจอนนี่อยู่นู่น
ค่าก่อนเหรอ
เอาแบบว่า นู่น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 
บนล่มบนล่มบนล่ม
บนร่มเหรอ
บนล่มบนล่มบนล่ม แก๊งกาเซียนรู้สึกว่า
เฮ้ยแป๊บนึง
หัวหน้าแก๊ง
ไอ้มิดมึงไม่ไปซ้อมเหรอ
เดี๋ยวไปครับพี่แป๊บนึงครับคุยธุระแป๊บนึงครับปิดเสียงคุยอยู่
นี่ปะแสดงอ่ะ
มาเรียก
อันนี้น้องอึ๊บนี่มาทำอะไรครับ
มาจ่ายค่ากรอบเพิ่ม
อ๋อข้างในเลยครับข้างในเลยนู่น
จออยู่ไหนเดี๋ยวไปกดตังค์ก่อน
ลม
จะได้อีโวแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ย10 ล้านอีก10 ล้านเว้ยได้อีโวแล้วเว้ย
ไม่ขายไม่ขาย
ก็รู้แต่คือคุยกันแล้วอ่ะถ้าเกิดมีแทงก็นิดนึง
ถ้ามีแทงก็ว่ากัน
รับสภาพเหรอ
อะไรเพื่อน
แดกไข่อะลูกมึงอะลูกแดกไข่อะ
30-0นี่เหี้ย
เริ่มเปิดรถไปเล่นของไอ้ดอกก่อนก็ได้ไหมเอาของไอ้ดอก
เกียร์ฮะ
สวัสดีครับ
อาจารย์อยู่ไหน
ไปเอาของไอ้ดอกแล้วก็บอกพี่กูมาว่ามาคุยธุระกับกูอยู่
เป็นไงล่ะมึง
เ
จอ 30-0 ไป
เขาอยู่นู่นเหรอ
บัตรโซ่ เอ้ยรับทรัพย์เว้ยผมได้ตังค์เว้ย
โดนอยู่แล้ว
ไม่แต่คู่กากินังไอ้เหี้ยใครแทงไปรวยชิบหาย ไอ้หลักแสนน่ะรวยเละกูบอกให้
เหมือนผมได้ยินน้องในแกผมไอ้นายมันเล่นไม่รู้ว่าเล่นไหมไม่รู้ว่าจริง
ไอ้นายเล่นไป20,000
เออ
ใช่ครับ
เฮียกูก็ไม่กล้าแทงเยอะหรอก
ใช่ถูกเพื่อนเป็นกูไม่กล้าแทงเยอะภาษีมันไวๆมันดีกว่าถ้าพูดตรงๆอ่ะ
น้ำบอกให้นะกากินังกับไซยาไนท์แม่ง สูสี สูหมี
กลายเป็นว่า prediction คู่เราผิดคู่เดียวเนี่ยเกียร์ตอนเนี้ย
ผิดหมอคู่เดียวเอ้ยผิดเชฟคู่เดียวเอง
เออเนี่ยผมไม่จ่ายค่าเกาะ เข็ม
ไอ้เหี้ย
ในบ้าน
เชฟคู่เดียวคิดดูดิ
โอเคครับ
เฟี้ยวปะผิดเชฟคู่เดียว
พี่คู่ยามาอย่างกากินังใช่ไหม
ผิดคู่เชฟกับตำรวจเมื่อวาน
เชฟกับตำรวจ
เชฟอ๋อเมื่อวานเหรอ
ใช่พลิกโผตอนแรกผมก็ให้เชฟแต่ไปดูมันซ้อมอย่างเงี้ยตำรวจเล่นดีกว่าเชฟเยอะเลย
แต่กลายเป็นพอแข่งตำรวจเหมือนจะตื่น
สนาม
ตื่นเต้น
ตื่นจัดเย่ตื่นจัดทำอะไรก็ช็อตเฉย
แอตแทกโนโตเนี่ยเฮียสนุกแน่
โอ้แต่คู่กากินังไซยาไนนี่แม่งก็ น่า
ไอเกลเข้าเมืองงานโดนล้อยาวอีกเชื่อกูปะ โอ้ยบินเลย
แชมป์ดูไว้คือสวยจังอะ
อะไรนะ
ถ้วยแชมป์ดูไว้คือสวยจังอะ
ก็เคยดูบอลไหม
คนเหมือน ถึงผมจะไม่เคยดูบอลนะแต่ผมว่าก็เหมือนอยู่นะ
ไม่เหมือนอะใช่เลยอะ
เออที่พี่บินติดต่อเรื่อง เบอร์อะไร เรื่องสกูที่พี่จะรอคุยอ่ะ เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่นี่มันใช่เบอร์ ใช่99492ป่ะ
ไม่ใช่ ทำไมอ่ะ
59492คือหัวหน้าแก๊งเขาไง
อ๋อ ใครวะแท็กแล้วดาวชื่อกลุ่มอ่ะชื่อเสี่ยวยังวะ ดูดิอ๋อโกเมสอ่านผิด
โกเมส
นะ
เออยิงไกลๆก็ยังแอบด่านะ
เอ้าเขาอยู่เกาหลีไม่ใช่เหรอ โอ้ยังเข้าได้
เข้ามาแล้วครับ
ครับ ผมถามก่อนนิดนึงเรื่องสกรูเนี่ย เราไป มาจากไหนเหรอ
แค่ลองถามไม่ใช่ครับ
ลองถาม
ใช่ครับเพราะคือ ผมแค่รู้ว่าพี่วันเป็นหัวแก๊ง OVER ครับก็เลยอยากถามว่าแบบ OVER นี่เขามีสกรูขายหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แปลกๆนะ เอาให้โอกาสตรงๆนะมีใครบอกเราหรือเปล่า
ไม่มีครับเพราะว่าปกติพวกผมก็อยู่แต่กับพวกผมไม่ค่อยสนิทกับแก๊งอื่นอยู่แล้ว
ก็ไม่เคยมีแก๊งอื่นมาถามผมแบบนี้นะ
ไม่เอานะ
เขาเห็นพวกมึงคุมเมืองเปล่าเขาเลยซื้อ
ไม่ใช่ คุณชัวร์นะว่าไม่ได้มีใครบอกคุณนะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ไม่เขาก็เห็นมึงเป็นแก๊งใหญ่เลยเขาก็ถามเป็นธรรมดาน้อง
เจอคนงานร้านก็แล้วก็บอกแบบว่า
เขาอาจจะเคยเห็นแบบพวกมึงงัดร้านหรือเปล่า
ไม่แต่ดูไว้ประกาศขายทำไมเขาเลือกที่ไม่ติดต่อด้วย
เขาไม่ชอบเราอ่ะ
โอเคครับโอเคไม่มีอะไรครับ
ไม่เพราะเรื่อง50,000ในจอ
ถ้าเรื่องสกูติดต่อดูไว้แทนนะครับ
ไม่เพราะเรื่อง50,000ในจอเนาะ
ครับผม
50,000เลย
ครับแค่นี้แหละ เดี๋ยว
ที่ว่าเสียตังค์อ่ะ
ข้อนึงคือถ้าผมรู้ทีหลังว่าเราโกหกผมตีเรานะ
ได้ครับ
โอเคครับ
เรียกกู
ไอ้จอนชาวสวน
ไม่มีอะไรครับผมครับผม
ครับผม
เงียบไปสิ
อย่าเสียหัวเสียดิแค่พนันแพ้
เออ
เก็บไว้อยู่ใช่ไหมครับ
เฮียไม่เอาทรงเฮียอะไรเลย
ไม่มีลุ้นเหรอไม่ให้ลุ้นเหรอ
ไอสัตว์กูเจอเกมแรกไปกูรู้เลย
พี่ว่าเขาพูดจริง
ผมเห็นเข็ม
ปิดอยู่แล้ว
ส่วนตัวนะ
มันแพ้ทุก
ส่วนตัวพี่ว่าเขาพูดจริงเว้ยเป็นไปได้ที่เขาไม่ติดต่อพวกกูอ่ะเพราะว่าพวกกูอ่ะเคยมีประเด็นกับเขาด้วยจอน
ใครเขาขายไว้สัตว์
กาเซียสไง
แม่งโดนกูแค่ไหนแค่พวกเศษเงิน
กูเลยคิดว่าเขาน่าจะแบบไม่อยากซื้อพวกกูอ่ะเก็ตปะ
กูรู้แล้วไอ้
แต่เห็นพวกมึงเป็นแก๊งใหญ่เลยไปถามกูเชื่อแบบนั้นเพราะว่าถ้ามาต่อให้มันไปถามโรโตอ่ะกูเชื่อว่าโนโตก็จะไม่ขายเหมือนกันเพราะโนโตมันรู้ แต่บีซีก็ไม่น่าขายเหมือนกันแต่ก็ไม่แน่
ขายอะไร
ขายสกูเพื่อน
มึงเสียไปเท่าไหร่จอน คู่บีจีแบดไกกับเสียไหน
สอง
แต่พี่ว่า BC ก็รู้เว้ย BC ก็ไม่ขายเว้ย
20,000
แสน
โอ้โห
เพราะถ้าเกิดอยู่ๆอ่ะอย่าง YJ อย่างเงี้ยถ้าอยู่อยู่ๆอ่ะปืนโผล่มามันโดนเล็งแน่นอนเว้ย
ไอ้ปูน
นึกออกไหมสุดท้ายก็จะโดนเค้นอยู่ดีถ้าปืนมันโผล่มา
อี 20,000เนี่ย
มึงแอบงัดเหรออะไรเงี้ยเหมือนตอน YJ อ่ะแต่ตอน YJ พวกพี่ปล่อยไง
อ๋อเออ
ตอนนั้นพวกพี่ไม่ค่อยอยู่ไม่อยู่ตอนเราไปแฟมกันนะจำได้ปะล่ะ
เออหลงอยู่นะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
เชี่ย ไอเตอร์มันอยู่รอบดึกพี่อยู่ดึกไม่ได้
ไม่งั้นพี่ต้องโอนรถมาให้ผม
วันนี้มันมาชัวร์ป่ะล่ะไม่วันนี้มันมาชัวร์ไหม
มันต้องเข้ามันต้องมา
เฮ้ยพี่รู้เรื่องเดี๋ยวว่างนะ
โอเคครับน้องชายไม่ได้หรอกไป
ครับผม
เฮ้ยไอจอน ไอสมิธไปซ้อมยังอ่ะโอเคไปแล้ว
ผมจะไปนอนละ
กี่โมงวะที่นู่นอ่ะ
5 ทุ่ม 5 ทุ่ม
เที่ยงคืนเที่ยงคืน5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้ว
อ๋อเออว่ะมันนี่ไวกว่า
เที่ยวดิน้องไอ้เหี้ย เที่ยวดิ
มันโดนกักตัวเที่ยวไหนเดินในห้องเหรอกรอบสี่เหลี่ยมเดินวนน่ะ
แค่ข้าวยังไม่มีจะกินเลยเนี่ย
โอ้โห
มึงไม่ไปเซเว่นน่ะเกาหลีมีเซเว่นปะ
มีดิ
มีแต่มันโดนกักตัวไปไหนไม่ได้
ตำรวจมันทำเหี้ยวะ
มาส่งใครบอก
ไม่น่านะ น่าจะมาแอบดู เที่ยว
ใครทำอะไรแปลกๆ
เที่ยวดิน้องไอ้เหี้ยเย็ดดิ
เที่ยวดีเดียว
เย็ดเลย
ไม่เอาเกาหลีขาวไป
ขาวจัดเลยเหรอคือขาวจัดเลยเหรอ
ตำรวจมาทำอะไรวะ ว่าไงครับคุณตำรวจ
มาติดต่อซื้อไวเบกับ จอนพี่จอน
นู่นนะครับนู่นนู่นนู่นเลย
เย้
อาตูบอกเจอได้หมด อีสปอร์ตเหรอ <laughs> เอาไงคนดูบาสคืนนี้เดี๋ยวผมดูตารางก่อนดิ เดี๋ยวกูดูตารางบาสก่อน เล่นซะหน่อยคืนนี้ Golden State Warrior
ทำอะไรคุณจะโกนเหรอ
ใช่
ไปด้วยดิไปด้วยดิไปด้วย
ชิคาโกบูกับ Golden นะ
พี่เอาผีลงเลย
ผีแล้ววะ
ผีลิง
ขึ้นมาเกียร์ขึ้นมาเกียร์ขึ้นมาเกียร์ขึ้นมา
ผีลิง
ขึ้นมา
ไปไหนกูล็อกรถก่อน
Golden State มาแน่ๆอีกคู่หนึ่งชิคาโกบูไหม แต่ชิคาโกบูมันเจอไอ้นี่เหรอ76เหรอ76ฟิลาเดลเฟีย ไอ้นี่ไอ้ฟิลาเดลเฟียนี่ก็โหดไม่ใช่เหรอวะ76อ่ะใช่ปะ76ก็โหดนี่คนดู นี่ดีกว่าแทงเซลติกดีกว่ามั้งเจอเมจิกเนี่ย ไม่ค่อยได้ดูบาสเลย Golden State ชัวร์อ่ะ Golden State อ่ะแน่ๆแล้วหนึ่งคู่แต่ผมกำลังหาอีกหนึ่งคู่ไง Golden State มันเจอไอ้นี่ไงมันเจอ Hornets ไงคนดูผมเลยผมคิดว่า Golden State น่าจะสู้ได้ถึง9 โมงผมกำลังหาคู่6 โมงครับจะได้นั่งดู อยากนั่งดูอยากชอบนั่งดูแต่ผมกำลังหาคู่6 โมงอยู่มันมีบลูที่ผมสนใจคือมีเซลติกกับบูอ่ะน่าสนใจ แรปเตอร์มันเจอวิสาดไงผมเลยคิดว่ามันน่าจะสูสีคู่เนี้ยผมไม่ชัวร์76ไม่โหดแล้วพี่ซิมอนงอแงจัด หรอ ถ้าตามเนี้ยผมบอกให้ ถ้าก็บู บวก Golden State เขียว ส่วนคนอื่นเนี่ยบูโอเค Golden State กับบู ตามนี้ ผมว่าเราใส่เพิ่มป่ะ ไอจอนมึงไปเล่นที่ขายปลากูหน่อยดิ ครับ น่าจะไม่อยู่ ผมไปโฉบสักรอบเดียวอ่ะคนดู
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.